ครับเพื่อนๆ เราอยู่ที่ไหนครับวันนี้
อยู่ที่
อควาเรียม
เรียง
สมุทรสาครครับ
ใช่
ไปดูปลากันครับ ไปเร็วไป
มองไม่เห็นข้างบน
นั่นแล้วปลานู้นนะปลาอะไรลูกนู้นนะ ดูปลาครับ ปลาผีเสื้อ
ปลาวนกันนะเนี่ย
โอ้สวยมาก
ปลาวนกัน ปลาปลาทำไมปลามันวนกันเนี่ย เนี่ย ปลาวนกัน
อะไรนะ
โอ้ยเนี่ยปลาวนกัน
ปลาวนกันเหรอ
เนี่ยปลาวนไปมา เนี่ย
นี่ทำไมปลาวนไปมาอย่างเงี้ย
เนี่ย มันมันน่ามันน่าจะชอบเพื่อนนะเล่นกับเพื่อน โอ้เนี่ย
อันนี้คือปลา กระรอกแดงครับทำไมตามันปูดๆอย่างนั้นนะ ตามันปูดๆอย่างนั้นนะ
อาปา
ครับ
เอามันดูตรงนู้นดิตรงนู้นนะ ดอกมันกันมันจมนะ ไม่เอา ตัวใหญ่ๆตัว
เอามามาถ่ายรองเท้า
ปลา
ปลาอะไรครับ โอ้ ปลากระพงหรือเปล่า ปลากระพงหรือเปล่า
นี่มาดูถึง
ว่าดูปลา
ถึง
ดู
ใช่
เปลี่ยนตัว
โอเค ปลานวลจันทร์
ไหน
นี่ไง ข้างบนเนี่ยตัวเบลอเลยเห็นไหม ปลานวลจันทร์เห็นไหม ปลานวลจันทร์ นะกระพง ปลาปลากระพง ทอดกระเทียม ถ่ายรูปไหมปาล์มไม่ถ่ายรูปอ่ะปาล์มนี่ปาล์มยิ้มดิ ปาล์มยิ้ม ปาล์มยิ้ม ยิ้มลองปาล์มยิ้มเลย ยิ้มยิ้ม ฉลามครีบดำมีด้วยเหรอฉลาม นี่ไงนี่ก็วาน ไม่ใช่ น่าจะมีห้องฉลาม
ปลาอะไรอะไรอะเคยเห็นนะ
นี่ไงนี่ไงฉลาม
ปลาอะไรครับน้องยิม หมูตัวใหญ่เท่าน้องยิมเลยดูดิ มันคือปลาแรดครับลูก
อะไร
โอ้ตัวเบลอเลย ปลาแรดเผือก ส่วนนี้เป็นปลาคาร์ฟจักรพรรดิครับปลาคาร์ฟเนี่ย
ป๊าป๊าครับป๊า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  ป๊าป๊าครับโรงเรียนที่ที่หนูเคยดูอ่ะ นี่ไง
ปลาเพียบเลย
ปลา มันมีหลากสายพันธุ์ แต่แต่มีแต่อันนี้ไม่ได้ดู แต่แค่เขาเอาชื่อไว้
อันนี้มีปลาไหมครับพี่เทรนเนอร์
อันนี้แค่เป็น
อันนี้เห็นเขาติดป้ายว่า ปลาวัว
ปลาวัว
ไททัน แต่ไหนปลา
ไททันเกวียนป่ะ
แต่ไหนปลาอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงไททันไททันเกวียน
ไหน
เนี่ยไททันเกวียน
เออปลาวัวไททันไงนี่ไงอยู่นี่ไง
ไททันเกวียนเหรอ อะ
อันนี้คือไททันเกวียนครับ
อะไรไททันเกวียน
นี่ปลาวัว
ปลาวัว
ดูหน้ามันดิ ว้าวตัวเบลอเลย
เดี๋ยวถ้าดูในรูปภาพ
อันนี้คือปลาวัวตัวตลกครับ
ตัวตลกเหมือนนักแสดงอ่ะ
ไหน หรอ เอาดูดิ
แล้วถ้าเพื่อนๆไม่รู้จัก ปลาถ้าเด็กมันมานะมัน
ตัวนี้คือปลาวัวหางสีชมพู
มันมันเป็นคนแบบมันเป็นสัตว์แบบ
นี่ปลาวัวหางสีชมพู
ชอบ ชอบแกล้งคนอ่ะมันจะแกล้งเด็กเท่านั้น แต่มันก็ไม่กินเด็ก มันนี่แหละแต่
ไปครับไปไหนต่อครับ ไปพี่นะชวนเพื่อนๆไปดูปลาตรงไหนมั่ง
ไงปลาปลาตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาอะไร
เหมือนปลาที่หนูเกียนกินเลยอ่ะเนี่ยปลาอะไรเนี่ยที่
ปลาหมออู
ที่ตามใจให้หนูมากินเนี่ย
ใช่หรอ
โน้นมา
ปลาตะเพียนเปล่า
เทียน
อันนี้คือปลาตะเพียน
วิ
หางแดง
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากาลายจุด
ปลากลางในจุดหนูเคยเห็นนะปลากลาง
ใช่คือปลากาลายจุดครับ โอ้ยมันเหมือนปลานี่เลยพี่เทนเนอร์
นิ่งมาก
มันเหมือนปลาจระเข้อะ
เออ
alligator อะ
เออเออนั่นแหละ ข้างใต้
นี่คือปลาอะไรครับ
แต่ผมแต่ผมไม่ชอบไปอยู่แบบข้างใต้
ปู ปูม้าแดง
มาแดง
ปูนอกรีด ปูกางเขน
อันเนี้ย
นี่ปู โอ้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นปูไหมครับ ดูดิ เพื่อนๆเห็นปูเปล่า
ปลาครับ ละ
ครับ
ปลาลงมาตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ไฟปลา อะไรเลย
อันนี้มันตู้ชำรุด
ผู้ชำรุด
ใช่ตู้เขาชำรุดอยู่ ตัวนี้ปูม้าครับเพื่อนๆปูม้า
ทำไมมันไม่มี ทำไมมันมีแต่ไม่มีน้ำเลย
นี่ปูม้า
อ๋อนี่ค่ะชำรุดเหรอ
ใช่ตู้เขาชำรุดเขาซ่อมตู้อยู่ครับลูกนั้นน่ะ
ซ่อมตู้อยู่ อ๋อยังไม่มีหลังคาแบบนี้หรอ
ใช่ อันนี้ปลาอะไรครับพี่ Trainer
อยาก ก็มาดูตรงป้ายอย่างนี้แหละป้ายที่เขายังไม่ลงตัวมาน่ะ
อันนี้คือปลาข้างตะเภา
ปลาเอา ปลาครับ ปลาอะไรก็เลย
ปลาข้างตะเภาครับอันนี้
ปลามาดูตรงนี้เลย ปลามาตรงนี้เดินมา
ไหนตรงนี้ปลาอะไรครับ
ปลาแปลกๆโอ้ยมีปลาข้างล่างเนี่ยปลาเล็กๆ
ปลาเห็ดโคนปลาซ่อนทราย
หมด ปลาทั้งหมด
ใช่แล้วก็จะมี นี่ บอร์ดให้ดูครับว่ามีปลาอะไรบ้าง
ปลาปลาที่ ก็คือปลาโมล่า อันนี้ปลา
อันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลาหายากมากเลย
ปลาฉลามหางไหม อ๋อ
เนี่ย
ส่วนนี้ปลากระเบนเพเรสเผือก โอ้ สีเหลืองสวยมาก ส่วนนี้ปลากระเบนด่างน้ำจืด อืม เบลอเลย อืม ปลาเพียบเลยครับ
เพื่อน ปลาอะไร
อันนี้คือปลาการ์ตูนครับดูปลาการ์ตูนสิ
ทำไมเขาต้องมีเรื่องราวปลาการ์ตูนด้วยอ่ะ
นี่แล้วเขาก็มี อาหารให้ด้วย
อาหารเหมือนที่ปะที่ที่นาเทให้อ่ะ
ใช่ ปลาการ์ตูนน่ารักมาก
น่ารักมากตัวเล็กมาก นี่ปลาต่อไปไอ้นี่เหมือนปลา
ส่วนนี้เป็นปลาหูช้างครับ
ปลาหูช้างทำไมใหญ่เท่าหูช้างเลยอ่ะ
ใช่ มันรูปร่างเหมือนหูช้างไงเขาเลยเรียกว่าปลาหูช้าง
แล้วถ้าเพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่รู้ปลาแสงแดดอ่ะ ผมก็กะ
ปลาแสงอาทิตย์
ปลาแสงอาทิตย์อ่ะผมก็สอนเองครับนะครับ
ไม่มี ที่นี่ไม่มีครับปลาแสงอาทิตย์
เพราะว่ามันก็อยู่ในทะเลมัน
ใช่
มันเป็นปลาที่ชอบขึ้นผิวน้ำ
อันนี้เป็น ปลาสลิดหินม้าลาย
เพราะว่าตัวมันมีแต่เชื้อโรคมันเลยตัวเลยก็หายไง
ตัวเล็ก จุดหนึ่ง
อะไร
ปลาเชียวหิน
อันนี้เขาบอกว่าอะไร อันนี้เขาใส่ปลาพันธุ์อะไรอ่ะ
อันนี้ตู้ปลาซ่อมอยู่ครับนี่
อุ้ยปลาอะไรอ่ะปลาอ่านนี้
ปลาสลิดหางเหลือง
เขากำลังเอามาลงเหรอ
ใช่เขาซ่อมตู้อยู่ตู้ซ่อมไม่เสร็จครับ ส่วนนี้ คือปลาอะไรอ่ะ
ตัวเล็กมากเคยเห็นอ่ะ
เออคือปลาอะไรเนี่ย ปลาอมไข่คีบยาว คือปลาอมไข่คีบยาว
ครับครับมานี่ เพื่อนๆ เขา อันนี้ปลาอะไร
ปลาฉลามกบครับ
ปลาฉลามกบ ตู้เล็กแค่เนี้ยทำไมไม่เห็นเลยล่ะ
ใช่นี่คือปลาฉลามกบ
ทำไมมันไม่
แต่ปลาฉลามเขาไปไหนไม่รู้อะ ช่วยหาซิมีไหมมีเจอปลาฉลามไหม
แต่ถ้าหาเจอช่วยคอมเมนต์มาให้ด้วย
อืมใครใครหาเจอช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ
อันนี้อันนี้และถ้าเพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่รู้
ใช
อันนี้มัน่ก็กำเป็นปลากระเบนแต่ว่า แบบตัวยาวหมดเลยยาว
ใช่
นี่อันนี้ก็ปลาคือ ปลา
อันนี้นั่นไง
นี่ไง แอบอยู่ ใต้ปะการังมันไม่ชอบให้ใครดูเพราะเพราะว่า
ใช่มันคือปลา
ก็เพราะว่ามันเคยโดนคนล่าแล้วไงเคยโดนคนล่าแล้วมันเลยก็แอบ
สินสมุทรแคะ
และถ้าใครสำหรับยังไม่รู้ ปลากระเบนอันเนี้ย คือมันเป็นตัวที่อันตรายมาก
ใช่ครับอันนี้ปลากระเบน
ถ้าพ่อแม่ใครไหนเนี่ยไปไปเจอกระเบนแบบเนี้ย แล้วไปกินหางมันกินไม่ได้เพราะว่าหางมันแหลม
ไหนห่างแหลม
อันนี้
นี่ โอ้ยตัวใหญ่มาก
ปลากระเบนตัวใหญ่เลย
ปลาอะไรครับพี่เทรนเนอร์
ปลา
นี่นี่คือปลาอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรก็รู้
อ๋อปลากระเบน
กระเบน
ปลากระเบนด่างน้ำจืดโอ้ยดูตัวเบลอเลย
ปลากระเบน ปลากระเบนรวมมากหรือเปล่าเนี่ย มีทั้งปลากระเบน กบ
ไปดูปลาอะไรครับพี่เทนเนอร์
ปลาตีน
ปลาตีนเหรอไหนดูสิ
ใช่ไงที่มันเคยอยู่ในดิน
ในขี้โคลนหรือเปล่า
ที่ที่ใช่ไงในขี้โคลน
อยู่ในป่าชายเลนใช่ไหม
ใช่ไง
ดูสินู่นไง
เพราะว่า เพราะว่ามัน
ปลาตีน
ปลาตีนปลาตีนมันมันต่อสู้เราก็ต้องใช้อะไร
ใช้ปากงับกัน
ทำไมเขาไม่ใส่ปะการังมาด้วยอ่ะ
ไม่ครับปลาตีนไม่ได้อยู่ในปะการังครับปลาตีนอยู่ในขี้โคลนครับ
แล้วทำไมมันอยู่ในน้ำได้อ่ะ
อยู่ในน้ำได้เดี๋ยวปลาก็อยู่ในน้ำสิ
เพื่อนๆมาดูตรงนี้ดูตรงข้างหน้านี้
ไป
มาดูฝั่งอีกข้างตรงนี้ นี่ไงตรงนี้ไง เนี่ยที่ปีนนะแล้วก็ดูชัดๆอ่ะ
ไปเดินขึ้นไปดูครับ
โอ้โห อันนี้ชัดเจนเลย
ใช่ชัดเจนเลยตรงนี้ดูดิ ดูตามันดิ
ตาโคตรไต
อืม
ตาโคตรไตโต
ตาใหญ่โตมาก
แล้วก็มีปลาตัวเล็กๆอยู่ด้วย
ใช่ปลาตัวเล็กด้วย
มาดูนี้
ไปไหนต่อครับ
แล้วถ้าใครที่มาที่นี่เหมือนเราอ่ะ นั่นแหละ แล้วแล้วอันนี้เขาแจกให้ฟรีเหมือนโรงพยาบาลที่ผมไปถอนฟันนะครับ
เกี่ยวอะไรกัน ไปดูเต่ากันครับ ถึงแล้วบ่อเต่าใช่ไหม
แดดดีนะแต่ว่าลมลมเย็น
โอ้ยเต่า
เป็นดูเต่า ใครที่สำหรับยังไม่รู้จัก
อันนี้เรียกเต่าอะไรครับ
เต่า
เต่าทะเลเปล่า
เออเต่าธรรมดาปะ
เต่าทะเลสิลูก เต่าทะเลจะต้องเห็นไหม เต่าทะเลเท้าเต่าทะเลจะเป็นครีบแบบปลาเพื่อไว้ว่ายน้ำใช่ไหม ถ้าเป็นเต่าบกอ่ะมันจะเป็น เป็นเล็บเป็นนิ้ว อันนี้คือเต่าทะเลครับ
อ่ะ ทำไมหนูมอง
มันนอนอยู่
ดูข้างในครับ
ดูดูตรงข้างล่างนะเพื่อนๆเขาจะบอก เนี่ยเต่า แต่ถ้าเดินไปตรงๆไปอีกไปอีกอะมันจะไม่เจอ มันจะแบบไม่เจอตัวมัน
มันอยู่กลางบ่อนู่น
ไง นั่นไงเห็นเต่าว่ายน้ำอยู่
ไหนดูซิเห็นเต่าว่ายน้ำเปล่า
เห็นดิ
ฮึบอ๋อนู่นไงอยู่กลางบ่อนู่นเนี่ย
อ๋อนู่นไง ไหนขอดูหน่อย
อืมยังไม่เห็นหรอก
เขาได้เข้ามาดู
เห็นเปล่า
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ไหน
ค่อยๆเดินไปครับ
เดินตามมามิกไป เดินตาม
ไปครับ
ไป
เดินไปสิ
ก็เดินอยู่เนี่ย เราได้ชัดเจนอย่างเงี้ย อ่ะ จับกัดขาแน่นอนเลยป่ะ แหลมติดไว้
มาแล้วเนี่ยเต่าตัวเบ้อเร่อเลย
อะไรติดหลังกระดองมาเต็มเลย
โอ้โห อันนี้เต่ากินอะไร
เต่ากินสาหร่ายครับ
เออตรงนี้กิน ไม่ทำร้ายมนุษย์เหรอ
ใช่ ไม่ทำร้ายมนุษย์ครับ
อ๋อเป็นมิตรเหรอ
ใช่ มิตรครับ
เป็นมิตรมนุษย์ อ๋อ เขาเล็กก็ ว้าว
ตอนนี้อยู่
เนี่ยเต่าว่ายน้ำ
เดินมาดูตรงนี้เดินมาดูนี้
ดีเลย นั่นไงนั่นไงมันอยู่เมื่อกี้ผมเห็นมันนี่ไงมันโผล่ ที่ของตัวเองก็ได้
ไม่ใช่ เต่าทะเล
เต่าเฟืองมันจะเป็นไอ้นี่
เต่ามะเฟืองกระดองมันจะเป็นเหลี่ยมๆ
เออใช่ไงเหลี่ยมๆเต่าเฟือง
เต็มเลย
แต่นี้เต่าทะเล เต่าขาวเคยเห็นนะที่ที่คุณเชียงเคยเห็น เราเราวิ่งเอาวิ่งเอาแล้วคนอื่นรู้รู้ปลาแสงแดดรู้รู้มาล่าไม่เห็นปลาปลาครับตรงนั้นคืออะไรที่ผสมพันธุ์
บ่อบำบัดน้ำครับ
ที่ผสมพันธุ์เหรอ
ไม่ใช่คือบ่อบำบัดน้ำครับ
บัตรบัตรบัตรน้ำ จะสำหรับใครอ่ะ ยังไม่รู้ปลาพันธุ์อื่นๆผมก็กาให้เพื่อนๆกดกดแชร์ปลาปลาครับบอกว่าอะไรนะกด subscribe ด้วยนะ
Subscribe ด้วย
subscribe ด้วยนะ
บอกเพื่อนๆกด subscribe ให้พี่ Trainer ด้วยนะครับ
ครับไป